เอ่อ ก็อันนี้ก็เป็นให้เป็นข้อมูลคร่าวๆว่ามันน่าจะเป็นแค่เรื่องของโครงสร้างบริษัทที่เขา ตอนแรกเขาก็แบ่งกันอะคือไอเรื่องของสถานะการเงินเรื่องของ funding และพวกเนี้ย เขาจะไม่ให้คนที่เป็นลูกจ้างหรือว่าคนที่ไม่ได้เป็นแบบกลุ่ม founder อะรู้ขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นเรื่อง sensitive นะครับ ก็เป็นไปได้ที่ เฮ้ยกำลังจะประกาศ partner อย่าเพิ่งประกาศ ถ้าประกาศไปเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ หยุดก่อนอะไรอย่างเงี้ย ขอไปคุยเรื่องของ เอ่อ funding ก่อน แล้วก็เป็นไปได้ที่สองอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เขาเงียบไป เพราะว่าเขากำลังวิ่งหา funding ในแบบพยายามวิ่งหาอย่างสุดชีวิตอยู่ แล้วสุดท้ายพอเขาหาไม่ได้เขาก็ต้องประกาศออกมาว่าก็ ก็ต้องยอมเอ่อล่าถอยไปนะครับ ประมาณนี้
พี่หมูเดียเอียยูดิว
เด เดเอียอิวดิวนะครับ
คิดได้ไงวะ
จะเรียวดริวนะครับ
พี่
นะครับ อ่ะคำถามที่มีโยนโยนมาครับ เอ๊ะ แล้ว เอ็น เอฟ ที ของ ออฟ จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เอ่อ พูดยากมากเลย พูดยาก เอ็น เอฟ ที ของ ออฟ ความจริง มัน เออ มันเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะยกขึ้นมา discuss นะ แต่ว่าขอ raise ขึ้นมาให้ฟังแบบเข้า เข้าคร่าวๆก่อนละกัน คือใครล่ะ ที่จะทำ marketplace มาแล้วก็มา เอ่อ มาทดแทนนะครับ เอ่อ มีคนแซวเราว่าจะทำเองไหม เอ่อ เอ่อ เอ่อ
ไม่ได้แซวหรอกเราอะ
<laughs>
<laughs> เปิดให้หน่อยค่ะ
มีแผนแล้วกัน แต่ว่า ยังไม่คิดจะทำ เพราะว่าปกติเวลาจะทำอ่ะ มันต้องมีการคิดอะไรบางอย่างเยอะพอสมควร ลองคิดดูแล้วกันว่า Quix Quix ที่เขาทำออกมาจนขนาดเนี้ย อีกนิดนึงอ่ะ เขาสามารถมาไฟกับ OpenSea อะไรพวกนี้ได้นะ เขายังยอมแพ้เลย เพราะอะไรล่ะ อันเนี้ยเราอย่า เราอย่าแค่คิดว่า เฮ้ย มีคนกำลังจะตายเรามาทำเสียบดีกว่า แต่ว่า เราต้องเรียนรู้ก่อนว่าทำไมเขาทำแล้วเขายังเจ๊ง เออ อย่างที่ท่านแตงถามว่าเอาจริงๆทำอ่ะ มันจำเป็นต้องมีไหม เออ เอา หรือว่าจริงๆมันไม่ต้องมี OpenSea มา Looks LooksRare มา Rarible มา ขยายมา Open มาออกก็จบแล้วหรือเปล่า อ่า อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาพิจารณาให้ชัดเจนก่อน เพราะว่าไม่งั้นจะกลายเป็นว่าทำออกมาก็คือเจ๊ง เพราะว่า มันมีเจ้าอื่นที่พร้อมที่จะเปิดให้บริการอยู่แล้ว บาบิลอน อะไรแบบนี้ บาบิลอนนี่คือเตรียมเสียบเต็มที่เลยนะ โตฟูที่ทำเท่าไหร่ก็ปั้นไม่ขึ้น ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะของเขาก็ได้นะ ถ้าเกิดใครทันยุค บี เอ็กซ์ นะครับ บี เอ็กซ์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช บี เอ็กซ์ คือ Bitkub ไม่มีทางเลยนะที่จะขึ้นมาได้ ถ้า บี เอ็กซ์ ไม่ปิดบริการตอนนั้น ตอนนี้อาจจะเป็นจังหวะของเจ้าอื่นก็ได้ อ่า เอ่อสุดท้ายทำอ่ะมันไม่มันมีค่าใช้จ่ายสูงนะ การจะทำ เอ็น เอฟ ที Marketplace อ่ะเพราะว่าเราจะต้องวาง infrastructure ที่ เอ่อดักดัก message ตลอดเวลาบนบล็อกเชนแล้วก็มา cache เก็บไว้ในข้อใน database นะครับ เอ่อ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันว่า tech stack ของ มีไหมวะ เปิดไว้แล้วปิดไปแล้วแน่เลย <laughs> ลืม Tech Stack ของ Quix นะครับ คือ เขาใช้ Django นะครับ Python Django นะครับ ก็เป็น Tech Stack ที่สำหรับผมคือมันค่อนข้าง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหยุดแชร์จอแล้วนะ ที่สำหรับผมคือเป็น เป็น Tech Stack ที่ค่อนข้างหนัก แล้วก็ช้ากินทรัพยากรค่าใช้จ่ายสูง ความจริงถ้าใช้ Tech Stack ที่ดีกว่านี้ ค่าใช้จ่ายอาจจะลดลงเป็นร้อยเท่าได้ นะครับ ก็ถ้าทำดีๆ ความจริงค่าใช้จ่ายมันก็จะไม่ได้สูงเท่ากับที่ Quixotic ทำหรอก เออ มันก็ทำดีๆได้ แต่ก็อีกแหละ ถ้าสมมติค่าใช้จ่ายมันต่ำลงร้อยเท่า เอ่อ มันก็ไม่ได้แปลว่าจะ profitable อยู่ดี มันก็ไม่ได้แปลว่า OpenSea จะมา เสียบเราไม่ได้อยู่ดี ก็ยังต้องตอบคำถามตัวนั้นให้ได้ก่อนว่าทำไปแล้วมันได้ประโยชน์จริงๆหรอนะครับ อันนี้ยัง อันนี้อาจจะต้องให้ลองมา discuss กันดูนะ ลองมาคุยกันดูเป็น topic สนุกๆในค่ำคืนวันศุกร์นะครับ ว่าคิดยังไงกันกับเรื่องตรงนี้ แต่เราให้ให้เป็นข้อมูลไว้ก่อนละกัน การทำ เอ็น เอฟ ที Marketplace ไม่ง่าย แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ขณะที่เราทำตอนนี้เราทำไอตัว Launchpad เนี่ยซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ก็ค่อนข้างยากแล้วก็จะใช้ทรัพยากรในการทำสูงมากแล้ว แต่สิ่งที่เราทำคือเราคิดไว้ตลอดเลยว่า เอ่อครับ <laughs> แต่เราก็คิดไว้ตลอดเลยเหรอ แต่เขาเป็นฝรั่งไม่ใช่เหรอแอนโทนีซิก นะครับเอ่อโดยที่เขา พูดถึงไหนแล้วนะ Hello uh Anthony Six uh hey hey how, how are you doing? You are from Babylon, right? <laughs> Sorry, sorry. Uh, um, yeah, sorry that uh we are doing this in Thai, but uh, basically we are talking about like a do drill down the data analysis on why Quix can't cannot uh go on their business anymore. Uh, some some kind of it though, but uh, yeah, I think if we have a chance, let's do it in English or next time then. Uh, by the way, uh, let's back to Thai. โอเคครับ เอ่อ คราวนี้สิ่งที่เดี๋ยวมา discuss กันเพิ่ม ว่า เอ่อถ้าเกิดเออ by the way, Anthony, uh, actually uh this this might be a good chance to like introduce that uh we just uh talk a little bit that Babylon is like quite a good candidate to replace uh Quix in the like very very short short uh short time because you are uh you have everything ready already, right? So yeah, uh looking forward to uh อ๋อ Anthony you are not in there. I'm not so sure though. You are not here, right? Anthony one two three four. <laughs> อ๋อโอเค Anthony is not Anthony leave the room already. โอเคงั้นภาษาภาษาไทยต่อเดี๋ยวขอกินน้ำต่อแป๊บนึงนะครับอ่ะสลับภาษาเดี๋ยวจะพักพูดภาษาฝรั่งเศส <laughs> เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเออเดี๋ยวถ้ามีโอกาส yeah เดี๋ยวขอพิมพ์แป๊บนึงนะโอเคต่อ Yep. Uh, so yeah, uh, welcome back, Anthony. Though. Uh, you are here, right? <laughs> Yeah, we are. Uh, sorry. Uh, my screen is pretty small right now. I cannot, I cannot see it truly, or if you are here. But uh, anyway, though. Oh yeah, you are here. Yeah, we are also uh, talking about like uh, Babylon is one of the great candidate to replace Quix in the very short term, and uh, we are also looking forward uh, for that though, because yeah, uh, as Optimism, Optimism is um, we are trying our best to uh, build up the community, like uh, connect with with every single project out there, Balltown, uh, OptiChat, uh, literally every single project trying to uh, assemble and uh, work as like uh, Optimism N F T community. So yeah, let's uh, have have some discussion on like what is your plan uh, to do uh, on the N F T and on, on Optimism, because I believe that you uh you might already have some plan on this year, as like because I already uh, heard something from Pickup, Pickup from uh, Balltown that you have some plan to like uh working a little bit um uh serious more seriously on the op- Optimism uh space though. So yeah, uh, looking forward to uh, work with you guys. Uh, but believe that uh, something big is coming. Anyway, yeah, the market right now is like a little bit rough, <laughs> tough. So <laughs> maybe uh uh maybe going slow.